จินน่าจะกินอิ่มแน่เลย
อืม
หลับแล้วแม่ ตอนนี้ยังอยู่หน้าห้องหรอไม่แน่ใจอ่ะแต่ละ
มันจะกัดเพื่อขยายกล่องหรือเปล่า
ไม่แน่ใจว่าเขายังอยู่ไหมเพราะว่าหนูปิดไฟตอนเนี้ยปิดไฟดวงหนึ่งไม่ให้ไฟหน้าห้องมันอยู่ ไอมอนมันฉลาดเดี๋ยวนี้มันสังเกตจากไฟ อ่ะพี่ถ่ายมุมนั้นนี่น่ารักมากเลย
<laughs>
นอนกดไอ้นี่
กินแล้วม่อนก็กินกินทั้งคู่แล้ว กินแล้วก็ซน หลับไปแล้วหนึ่ง แมวกล่อง
อ๋อ ตอนนี้มันจะไฟ
แมวกล่อง
อืม งอนน่าสงสาร
กินแล้วก็นอน ฝนตก
ตอนนี้น่าจะจับมุมนู้น อ๋อ แล้วทำไมมันถึงอยู่ ทำไมมันถึงอยู่ในดัง
มันรู้ตัวมัน
รักกัน
มันกัดตุ๊กตาอะไร
ยิมิกกี้ข้างๆ ทมดื้อแหงหลับมือ
ถึงว่ามันวิ่งออกมา
ฉันยกมันโยนออกไปเลย
อืม
มันจะตะปบจนนะมันจะกัดมันกลัว
มันเขี้ยว ถึงว่ามันไประบายลมข้างนอก
มันจะสั่งให้อ้วนอ้วน
อยู่ๆนึกอยากหลับก็หลับ
อืม มันจะระบายอารมณ์มันเหนื่อย กัดที่นอนตรงเนี้ยเนี่ย
อืม
ขาดอย่างนี้
อย่าไปจับเดี๋ยวมันตื่น
ป่านนี้มันจะแล่นขึ้นไปแล่นขึ้นไป โยนหมอนฉันออกมา
อืม
ปัดออกอย่างนี้เลย
อืม
มันกับหมอนตัวมันมุดเข้ามาในหัน
มันรู้ได้ว่าตรงนั้นมีให้มุด
ไม่รู้ มันสักของทีนี้สั่นกระเป๋าแตงหวานมันก็จับปาดออกมา
มันรู้ได้ไงว่ามีช่องให้มุด
ไม่รู้ เสร็จปุ๊บมันก็เอามือไปตะปบกับอีหูแม็กกี้ ยาเยอะจะมันปัดลงชั้นข้างล่างหมด
โอ้ย
แล้วมันรู้อีกนะว่าข้างล่างมีชั้นมันกำลังจะมุดเข้าไป มันเอาเล็บตะปบอีช็อปเปอร์แล้วฉันก็เลยลากออกมาเลยจ้ะ
เอิบ
โอ้ยแบบนี้ก็บ่อยกูจะเรียกหามึงกูก็โอ้โห เห็นแต่มึงจะลงบนวุ่นวายข้างหน้า
ได้ยินเสียงปะ
ไม่ได้ยิน
มันไม่ร้องอะไม่ได้ยินเสียงฉันร้อง
ได้ยินอยู่
ตีกัน
ก็เห็นแต่ตูดมันโด่งออกมาจากรถเข็น ตามวิ่งกัดอีจีน
ตามไปตะปบน้อง
ไอ้จีนเราวิ่งออกมาทันนะ
จิ๊ดก็ยังอยู่ในรถพอฉันนั่งลงมันก็วิ่งมาหา มันก็เลยไปอุ้มไว้
อีอ้วนหลับอีอ้วน
กินแล้วก็นอน นอนแล้วก็ออกไปชมวิว จะนอนได้สักกี่นาที
ปรับไฮไลท์
อ่ะ
ปรับไฮไลท์
ไม่รู้
เนี่ยตรงนี้ ปุ่มที่สองนับจากข้างล่างกดลงไป